นานจะเจอกับพี่เขาทีนะเว้ย
นี่พี่เอนะ
แล้วก็มากับรถคันนี้ด้วยนะ
ครับ ครับ
พี่เอนี่คนริเริ่มงานเลยใช่ไหมพี่ Good Old Day
ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันครับ
เออ
อ่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งเหมือนเป็น
เป็นส่วนหนึ่ง
โอเค
จุดจุดประกาย
ครับ
ไอเดีย
เพื่อน
ผมชอบคันนี้มากผมตามพี่ใน Facebook แล้วก็ได้เห็นว่าแบบว่ามันดูเท่มากนะ
อลังการจัดๆนะ ดูเลยดูดู
อลังการมาก part นี่ตั้งใจทำให้มันยังเป็นสีขาวอย่างนี้หรือว่ายังไม่ได้ทำสีพี่
อ่า
อ๋อ ยังไม่มีตังค์
ยังไม่มีตังค์
อ่า
<laughs>
<laughs> มาเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเราจะเห็นถึงความแบบความแตกของสีแบบมันมาก
<laughs>
ครับ
เข้าไปดูได้ไหมพี่ไป
ได้เลยตามสบายเลย
พี่พี่พี่แนะนำหน่อยพี่มันคือรุ่นอะไรพี่
Celica ครับ ที เอ ยี่สิบสาม หน้าโหนก
ที เอ ยี่สิบสาม
จี เอ ยี่สิบสามหน้าโหนก
มันมียี่สิบสองกับยี่สิบสาม
อืมนี่คือหน้าโหนก
ครับ มันจะมีโหนกนะ แล้วก็หน้ามันจะยาวนิดหนึ่ง หน้ายาวกว่า
อ๋อแล้วโป่งคือโป่งอะไรครับพี่
ก็ทำที่ที่ล้อมครับ เจไฟเบอร์
อ๋อ นี่แต่งแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ ก็พยายามแบบทรงๆอย่างนั้นนะครับ ครับ
คือญี่ปุ่นเขาชอบแบบใส่โป่งใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ
ครับครับใช่ ล้อกลมๆ
สมัยก่อนตามแบบยุคแปดเก้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยป่ะพี่
อ่าแปดศูนย์แปดศูนย์หน่อย
อันนี้รถมันแปดศูนย์หรือเก้าศูนย์พี่
อ่า จริงๆรถมันเจ็ดกว่า
เจ็ดกว่าด้วย
เจ็ดกว่า เจ็ดกว่าครับเจ็ดกว่า
โอ้เจ็ดกว่า
เจ็ดปลาย
เจ็ดกว่า
เจ็ดปลาย ใช่ เจ็ดปลายครับ
ทรงมันยังสวยขนาดนี้เลยเนาะ
ครับ เจ็ดปลาย
ดีไซน์โคตรสวยนะ
เออ
ปลาย
ดีไซน์ไม่มีใครเอามันลงได้จริงนะพี่
ครับ เจ็ดปลาย
แล้วสีเดิมพี่ได้มาอย่างนี้เลยเหรอครับ
ตอนแรกมันเป็นสีแดง สีแดงแล้วก็มาทำสีไปรอบนึงแล้ว แล้วพอระยะเวลากาลเวลาผ่านมามันก็เป็นอย่างนี้ไปอีกรอบ
นี่พี่เอเขาจงใจนะทำเป็น relic นะ
แล้วเราทำไมทำสีแล้วมันพองได้ขนาดนี้ครับพี่
ผมว่ามันมันเริ่มจากจุดเล็กๆอะแบบตอนแรกมันมีแค่นิดเดียวนะเป็นรูอะ
ก็
อ๋อเหรอครับ
แล้วเขาน่าจะล้างรถ
ตามตามอายุรถแหละ
อืม
แล้วเราไม่ได้แบบว่า
มัน ดูแลดีมาก
ทำ
ตอนแรกมันก็ตากจอดตากแดดตากฝนด้วย
อ๋อคันนี้คือจอดตากแดดตากฝนเลย
ครับตอนแรกๆนานแล้วครับผมว่านานแล้วสิบปีได้แล้ว
คันนี้ได้มานานยังครับพี่ อ๋อแสดงว่าคันนี้เป็นแสดงว่าคันนี้เป็นลูกแบบว่าลูกตัวรองจอด
โอ้โห ลูกรักเลยลูกรักเลย
ก็
ตากแดดตากฝน
ก็มัน มัน
มันไม่มีพื้นที่
มันไม่มีพื้นที่อะ <laughs>
อ่าว่ากันง่ายๆไม่มีพื้นที่
<laughs> อ๋อแต่ว่าตอนช่วงแรกๆก็เป็นทรงธรรมดาไม่ได้ทำทรงนี้
ครับครับก็เป็นเตี้ยธรรมดาใส่ล้อสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
แล้วทำไมคิดถึงทำทรงนี้ได้ครับพี่
พอดูหนังสือญี่ปุ่นดูอะไรมากๆอะไรเงี้ยนะก็ก็อยากเออ
เสพไง เสพ เสพเยอะ
งั้นพี่เดินไปดูพาไปดูภายในหน่อยนะครับ
นะ
ได้ได้เลย
เครื่องอะไรครับพี่ตอนนี้
เครื่องเดิมครับสองทีธรรมดา
ขอดูได้ไหมครับพี่
ได้ครับแต่เครื่องมันก็เครื่องแบบติดรถธรรมดา
อ่าขอดูเลยอยากเห็นนะพี่
อุ้ย
ครับ
ภายในเท่ว่ะ
ภายในก็จะเป็นแบบ
อาต้อมนะ อันนี้ หรือเปล่าพี่หรือเดิมๆ
อันนี้แบบ
เดิมๆครับแต่ว่า
สไตล์กวนเมืองหน่อยนะ
มาแต่ก็จะชอบแบบพวก accessory แบบเป็นวิทยุเป็นเทปทีฟอร์เป็นไฟวิ่งอะไรพวกนั้นนะครับ
อ๋อมันยังสามารถใช้ได้ไหมครับพี่วิทยุ
ได้หมดครับ ผมก็ยังใช้เป็นเทปฟัง
เอาเรื่อง
อันนี้เขาเรียกว่าชาโคตันไหมครับถ้าอย่างนี้
ก็ต้องเรียกชาวชาวโกตันต้องไปถามเพื่อนญี่ปุ่นนะ
อ่านี
ว่าจะเรียกไม่เป็น่
ดูต้องดูผมข้างหน้านะชาโคตัน
อ่าผมอย่างนี้มันก็ไม่มีใครใส่แล้วเดี๋ยวนี้
อ่าจะกวนๆหน่อยนะพี่นะ
กวนๆหน่อย
ดูหลังคานี่ดีกว่า
จริงๆผมที่ใส่ก็ไม่ใช่อะไรนะ
หลังคานี่ relic นะ
หน้าปัดหน้าปัดคอนโซลมันแตก
แตก <laughs>
relic relic อันนี้ relic ทำ relic มา
อืมโอ้
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจไหมพี่อันนี้
ไม่ได้ตั้งใจ
<laughs>
แต่ทำทำให้เหมือนตั้งใจ
พี่ พี่ดูเครื่องหน่อยพี่ขอดูเครื่องหน่อย
ครับครับ
เตี้ยขนาดนี้
มันมันถุงถุงลมแล้วครับ
ขับขับได้ยังไงครับพี่ อ๋อมันถุงลม
ครับตามที่ที่วัด
ทำที่พี่วัดเหรอ
ครับ
ใช่ทำที่วัดคันนี้
นี่ อูเถื่อนคัสตอมได้
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาวิ่งเตี้ยๆเนี่ยเขาวิ่งเตี้ยเลยไม่ได้ถุงลมใช่ไหมพี่
ใช่ ส่วน ส่วนมากนะ
ส่วนมากนะ
เพราะเพราะว่าถนนเขาดีกว่าเราเยอะ
อืมจริง
อา ของเรามันไม่ได้
เข้าอู่พี่วัดนี่ไม่รู้พี่วัดตัดอะไรออกไปบ้างนะ
พี่วัดแอบตัดอะไรบ้างครับพี่
ตัดไปเยอะเลย <laughs>
<laughs> ตามคอนเซปต์เขา อ่ามาดูเครื่องเปิดเปิดอย่างงี้เปิดอย่างงี้อ่าเปิดอย่างงี้แอะ
อ๋อเหี้ยโอ้โห
มีกล้ามันเปิด
อ๋อยุคเจ็ดศูนย์โอ้โห
โอ้นี่เดิมๆเลยพี่
ครับ ไม่มี
เครื่องมันคือเครื่องอะไรครับพี่
สองที่ธรรมดาครับ
สองที่ธรรมดา
โอ้ยสุด
เครื่องเดิมๆ
อนุรักษ์ไว้เนาะ
ครับ
ยังวิ่งดีอยู่ไหมครับตอนนี้
วิ่งได้นะ วิ่งแบบก็โอเคนะ ขับใช้งานสนิท
นี่ดูเครื่องนะ นี่สมัยแบบว่ายุคเจ็ดศูนย์เลยเนาะ
ครับ ก็พยายามทำแบบ แบบให้มันตรงรุ่นอย่างเงี้ย อย่างน้ำหอมผมก็ไปหามานะที่มันสมัยก่อน พวกยี่ห้อที่แบบ
อืม
อลังการ
รถสมัยก่อนยุค แปดศูนย์ เขาจะใช้กัน Sofie
ครับพี่ ผมชอบที่ห้อยกระจกพี่มากเลยนะ ดูแบบเอก
<chuckles>
ยาวบ้าง
ใช่ๆ
อนุรักษ์มาก
ใช่ อยากให้แบบที่มันเป็นไทย ๆ อะ
อ่าใช่พี่น้ำหอมนี่ก็พยายามให้ตรงรุ่นตรงยุค
อาให้มัน
มันยังหอมอยู่ไหมพี่
หอมดิ
มัน มัน มันผลิตยังขายอยู่
ยังขายอยู่
ใช่ ไปหามาได้
มาดูข้างหลังบ้าง
มาดู
<chuckles>
นี่ขอดูถุงลมหน่อยได้ไหมครับว่าแต่งเป็นแนวไหนพี่วัดจัดให้แบบแนวไหน ต้องเปิดข้างหลังไหมพี่
ใช่ เปิด ไม่ ไม่รู้กุญแจอยู่ที่ใครแล้ว ตะกี้เขาซ่อม
อ้าว
ซ่อมรถให้อยู่
กุญแจหาย
กุญแจหาย
นี่ชอบคอนเซ็ปต์เขามากนะเอาไว้วิ่ง
เอาไว้วิ่ง
ไม่ใช่ซิ่งกวนเมือง
ก็ติดไปอย่างงั้นแหละขำ ๆ
เท่มากครับนี่ครับสไตล์ญี่ปุ่นทำไมต้องเอานี่ลากพื้นนะครับพี่เอ
ได้อารมณ์ได้อารมณ์
ผมก็ไม่รู้เห็นเขาทำก็ทำบ้าง <laughs>
อ๋อ เห็นเขาทำก็ทำมากนี่ท่อยาวๆหน่อยนะ เท่มากนะคันนี้คือแบบว่า
ได้อารมณ์อ่ะได้อารมณ์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์
มีไม่ค่อยมีคนทำสไตล์แบบนี้นะพี่
บางคนก็อาจจะมีแบบว่าทำข้างนอกแบบ แต่แบบ แบบข้างในอาจจะไม่ได้
อ่า
แต่ผมอยากให้ข้างในมันก็เป็นอารมณ์นั้นด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อ่าต่อเนื่องกัน
จริงๆอันนี้ผมตามดูในของชาโกตันลองศึกษาดูอันนี้คือแบบตรงรุ่นมากเลยนะ
อา
ใช่
คือแบบว่าแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยพี่เสพเยอะ
มันก็จะแขวนนู่นแขวนนี่กัน
เจ็บเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยอา
เออครับพี่
แต่ตอนนี้ถ้าเจอมันจะไม่ใช่สภาพแบบจะทุกทุกคนพยายามจะเก็บเดิมหมด
อืม
อ่า
ไม่ค่อยมีแล้ว
จะมีแบบนี้แหละ
แล้วคิดยังไงอยู่ดีๆเอาไปใส่โป่งใหญ่ขนาดนี้ครับพี่
ที่แบบโดดเด่น
ก็เห็นรถ เห็นเรื่อย แล้วก็เห็นรถเป้เห็นรถเป้ด้วยอะครับ
เสพเยอะไง
อ๋อเห็นเป้พี่เป้เนาะ
เป้ เออเป้ก็ใส่ชุดนี้ ก็ผมว่ามันก็สวย แล้วทีนี้มันเริ่มแบบ
อ๋อ
เออ อยากให้มันแบบดูแบบอย่างงี้แล้ว อ้วน ๆ ใหญ่ ๆ
อืมดูมันก็แบบเป็นเอกลักษณ์อีกอันหนึ่งมาเลยนะคือแบบว่าดีมากดีเลยเท่
เท่อะเท่อะ
อา มัน คือมัน
ไม่เหมือนใคร
มันมาทางเนี้ยบไม่ได้แล้วไง เพราะรถเราได้มามันก็ไม่ได้เนี้ยบ
อ๋อเหรอครับ
เออมัน มันมันกลางๆ
มันมาทางเนี้ยไม่ได้แล้ว
มันเหนื่อย ถ้าอย่างงี้มันก็ แล้วเราไปดูงานแบบรถที่ญี่ปุ่นอะ ผมก็เห็นแบบ แต่ก่อนเราเห็นแต่ในหนังสือใช่เปล่า มันสวยทุกคัน พอเราไปดูงานมันจริง ๆ อะ แม่งก็ไม่เห็นสวยเลย มันก็โทรม
อ่า
ๆ แบบ
อ๋อ
ดูผ่านรูปถ่ายมันสวย
อามันสวยหมดอะ แต่ความเป็นจริงพอดูผมก็เห็นแบบรถมันก็ มันก็เหมือนเหมือนวัยรุ่นบ้านเราอะเนาะ
ก็นั่นแหละตามสภาพอ่ะ
ทำเองอะเนาะ
อา บางที
ญี่ปุ่นเขาทำเอง
ลิ้นมันแหก เงี้ย มันก็เอาสติ๊กเกอร์มาแต่งปิดไว้ เพราะว่ามัน
อ๋อ
มัน มันไม่ใช่ว่าวัยรุ่นญี่ปุ่นจะมีตังค์ทุกคนน่ะ
อย่างนี้เราเชื่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้นะ
อ้าว พอผมดูแต่แบบว่า
อ่า
โอ้โฮ มันสวยทุกคัน สวยทุกคัน พอไปดูจริงแม่งก็ ไม่ได้สวยอย่างที่เราเห็นทั่วๆไปอ่ะ
แต่คันนี้นี่เท่มากเนาะ ถ้าเป็นเป็นอีกหนึ่งคันในแบบว่าในไทยที่แบบ
เท่เท่ ถือว่าคอนเซปต์ได้เลย
อืม จัดมาก
เดี๋ยวได้อยากไม่รู้กุญแจไปไหนอยากเปิดวิทยุให้ฟัง <laughs> ใช่ไม่รู้กุญแจอยู่ที่
เอาอยากเออผมก็อยากฟัง เออโหแต่แบบว่าสีเสือคือแบบไปไปหนักจัดละ
ไปหมดแล้วครับแต่แต่ถ้าเลยตรงนี้ไปคงต้องทำแล้ว
ถาม ถามพี่เอหน่อยพี่
มันเลยงามแล้ว <laughs> มันเลย
<laughs>
ถามพี่เอหน่อยพี่ตอนนี้อย่างอย่างรถเนี้ยต้นทุน
มันเลย
เอ่อ body อ่า Celica ตัวเนี้ยมันประมาณเท่าไหร่แล้วถ้าจะหามาเล่น
ตอนนี้ผมว่ามันมันก็ขึ้นไปเยอะแล้วนะ แบบ
ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ
ผมเห็นแบบโหแบบสภาพเหมือนยังมีแต่โครงมันก็เป็นแสนแล้วนะ
อื
โอ้โ
ม
แต่แต่ก่อนผมซื้อสามหมื่นกว่า
ห
โอ้โห
สามหมื่นกว่ามีล้อฮายาชิมาด้วยล้อแท้แล้วก็แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยผมสตาร์ทขับขับกลับบ้านได้
ว้า
เอาเอาง่ายๆถ้าสภาพดีหน่อยก็ต้องมีสองสามแสนนะเนาะพี่นะ
อ่าแต่แต่ความจริงถ้าถ้านั่นนะแบบที่เขาขายกันสามแสนกว่าทำมาแล้วซื้อแบบเออใช่ใช่
จบกว่าสบายใจไม่ต้องเหนื่อย
จบเรามันต้องทำเองเนาะจริงครับพี่
ใช่ มันเดี๋ยวมันโหมันใช้เวลากับอย่างนั้นไม่ไหว
แล้วเราค่อยมาจัด
อันนี้เห็นด้วยมันใช้ทั้งแรงกายทั้งแรงใจนะ
แล้ว เออ ใช่
แล้วเราค่อยมาจัดทรงตามตามคอนเซปต์เราดีกว่า
แรงเงินด้วย
แล้วถ้าใครมีครอบครัวรับรองได้เลิกกับเมียแน่ ทำรถใช่ป่ะมันใช่ <laughs> ใช่ไหมมันใช้เวลา
อ๋อ โอ้พี่ พี่เอดึงดราม่าเลยครับพี่ <laughs> แต่จริงครับ
เออ เพราะฉะนั้นซื้อสำเร็จดีกว่า
จริง
อ่า
คันนี้ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่เห็นในหน้า Facebook หน้าอะไรก็เราเราอยากถ่ายอยากเจอ
ครับขอบคุณครับที่ดู
โดดเด่นโดดเด่น
ใช่ครับ โอเคต้องขอบคุณพี่เอมากนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ไอ้ขอบคุณครับ
ที่ได้มาคุยกับพี่เอพี่เอเป็นรุ่นใหญ่นะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ไม่
กว่าจะได้คุยได้ขนาดนี้
ผู้ริเริ่มจัดงาน meeting นู่นนี่นั่นแต่
ไม่
เอ
ก่อนทาน coffee
ก็ก็ นะก็เป็นเล็กๆ
อ
อ่า
ครับเล็กๆแบบน้องทั้งตัว
เราสามารถไปเจอพี่เอได้ที่ไหนไวเนนทอย
ครับผมก็ทำร้าน
อ่า
อืม
อยู่กับเพื่อนไว้นี่มันทอย
ครับ
อันนี้อนาคตจะเป็นสภาพไหนครับ ที่จินตนาการไว้
ก็ ทำสีก็คงไว้อย่างนี้แหละครับแต่ก็คงทำสีใหม่แล้วทำเป็นเป็น two-tone อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่นั้นแล้วคงไม่ทำอะไรแล้ว
ทำสีให้มันเนี้ยบขึ้น อ๋อ ก็คือตามสไตล์เขาเลย
ครับอาจจะหาเบาะ ที่มันแบบ ไป
มันๆหน่อยครับต้อม
อ่าสักตัวหนึ่งใส่อะไรเงี้ย
โอเค งั้นขอบคุณพี่เอมากนะคร
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุ
ั
ครับ
ณครับสวัสดี
บสวัสดีคร
ที่สนั
บ
ครับ
ใจรถ
วิจัยรถพี่ เป็นคันหนึ่งที่เท่มากนะเพื่อนๆ
รถมันก็เก่าๆ นะ